ครับ ขออนุโมทนาบุญร่วมกันครับ FC ทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ได้มาร่วมบุญงานบวชพระใหม่ ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านร่วมอนุโมบุญในครั้งนี้ กับพระใหม่ ซึ่งเป็นพุทธบุตรที่จะได้
เดี๋ยว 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 ไปแหม
เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในวันนี้
ไปแหมรอบหนึ่ง เอาละครับ สามแล้ว เอาเลย
ครับ ก็ขอเชิญ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระนาคใหม่ วันนี้บวชด้วยกันสามรูป สามตน สามองค์ครับ
มาล่างถึงขนาดลูกเราเด้อ
ครับ คณะศรัทธา FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกับการบวชพระใหม่กับหลวงปู่ วันนี้หลวงปู่ได้มาร่วมงานบุญบวชพระใหม่ของเยาวชนพุทธบุตร ที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ในวันนี้ จำนวนสามองค์ด้วยกัน ขอบุญกุศล
ก็ขนาด
ครับ ขณะนี้กำลังล้างเท้าพ่อนาคนะครับ พ่อนาคจะเข้าสู่พระอุโบสถ ก็พ่อแม่ก็จะล้างเท้าให้กับพ่อนาค พ่อนาคกันนะครับ
ญาติพี่น้องเด้อ เรียบร้อยก็ขึ้นมา ก็ไปนั่งอยู่ เอากล้องเก็บได้เด้อ
ครับ คณะศรัทธาสาธุชน FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งเราชาวพุทธ เมื่อมีการได้เข้าอุปสมบทกับลูกๆหลานๆ ถ้าเราได้มีโอกาสได้ร่วมอนุโมทนาบุญ ผู้นั้นจะได้อานิสงส์แห่งการอุปสมบทกับพระสงฆ์พุทธบุตรในครั้งนี้ด้วย ก็ขออนุโมทนาสาธุ ครับ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงอำนวยอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ทุกคนทุกท่าน ทุกประการ ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ